สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนก็สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้อง ดำนาสิแล้วล่ะล่ะ <coughs> วันนี้ดำนาอีกวันนี้อีกพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่นี้แหละพี่น้องนี่ เหลือนาให้นี่ แล้วก็เหลือตะกร้า ตะกร้าสามตา เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าให้ เหลือหาให้ก็สิแล้วล่ะจ้า ก็จะได้พักผ่อนแล้ว จะได้นอนอิ่มละจ้ะ กำลังไถดำ เหลือให้นี่นะคะ กะ สองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าให้นี่ ดับมือนี้แล้วก็เหลืออีกสี่ให้ นะอีกสองมือสามมือก็แล้วแล้วล่ะ เสร็จแล้วก็จะได้พักผ่อนนะคะพี่น้องค่ะ ก้ากระเบิดละ ดีแต่ฝนตกเมื่อวานพี่น้อง ถ้าฝนมาตกก็ได้จูบน้ำดำเอาสูบน้ำดำเอานะคะ จะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้งัวกินก้าไปเลยค่ะ งัวสามตัว ตัวนี้ผูกให้กินกับบอกกินนะคะ สงสัยอิ่มแล้ว จะเสร็จแล้วเหลือแค่นี้แหละค่ะจะได้พักผ่อนแล้วค่ะเหลือไฮนี่ แล้วก็ อีกหนึ่งไฮ หนึ่งสองสามสี่ ไฮหน่อยพร้อม มาจอกกาไปดับเนี่ย เหลือแค่นี้ละค่ะ มื้อนี้ มื้ออื่นมื้ออื่นก็แล้วละมั้ง มื้อก็ได้ซ้ำแล้ว จับโลกการับจ้าง ต้องตีโลกกามัดกาเอง โลกกามัดกาเองนะคะโลกการับจ้าง ดำนาก็เป็นโลกาก็เป็น
อ่านักแล้วเฮ้ย หน่อยไปจัง เว้านะพูด
หลานสาวคอยกำลังโลกกาแล้วจ้า
เด็กน้อยเขาแบบหนักจำจ้อยคือเฮาแบบหนักหยอกแม่เว้าน้ำแม่
มัดกา <laughs> มัดกาเอง
เฮาสิซื้ออันนี้อันนี้เขากินเขาก็ต้องสั่งสั่งข้าวเว้า เพิ่นแบบเว้าเลยได้แบบนี้ฟังบ่ค่อยออก เขาพูดออกมาแล้วบ่ค่อยออกเด้ มื้อนั้นผัดจ้าเพิ่นเว้าไผแหละ ไผแหละเว้า ผู้ใดแหละพวกพวกเขาถามแหละเพิ่นมาสอนอยู่เพื่อน ว่าเพิ่นแบบพูดออกเพิ่นทำบ่ได้เว้าใส่เขาดอกพูดออกอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดก็อย่าได้นากูไปสิถก โอ้ยกูว่าเฒ่าสิตายแล้วกูว่า เว้านะฮะมันเป็นตะพังนะลูกกูว่า แท้จริงอะเขาก็เว้าคือเฮานี่แหละ
หยอกแล้ว อันเดียวกันก็ขอบอก
กันเออจะเฮ็ดไป
หมูหยอกไปว่าพูดออก
จักสิไป อืมจักสิไปเดือดร้อนเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวหอดเอาผลไปสั่ง
หน้าก็หน้าเฮาเขาว่าบ่อยากเฮ็ดก็สินอนอยู่บ่ติดไผเขา โอ้ยอันมันเฒ่าสิตายก็บ่มีความเว้า
ดำนาจ้า
บายป่าลุง
อีกสองมื้อก็แล้ว ดำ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 สามคนพี่น้องแบบปีศาจไทยนะ
ดำห้างเลยดำอีกเดือแถวหนึ่ง
โตเจ้าน่ะเอาความถูกหาโตเจ้าให้มันโลด บัดนี้ฉันไปซื้อได้พูดไปซื้อนิ้วให้พาพาไปไปซื้อพูดไปซื้อนิ้วเลย เอาบ่มีหมอนหมุน อืมพาดแม่เอ้ยเฮาลงมาขายเพิ่นไปซื้อนิ้วว่ะมันแค่ที่ไปแล้วมีแต่ให้ร้านคนนี้ได้พาไป ตัวบ่มีหมอนหมุนเฮ้ยตัวบ่มีหมอน ซื้อนิ้วก็ ให้ลูกก็บ่ให้ได้ ไปซื้อเอง แต่หมอนน่ะก็เจ้าก็สิเห็นแล้วว่าคันว่าบ่โม่เห็นอยู่กันพ่อเนี่ยหมูจะเป็นหมอนน่ะพู
ดำนาอยู่จ้า ส่วนฝั่งนั้นก็จะกระโหลกค่ารับจ้าง
ซื้อนิ้วนะซื้อซื้อนิ้วในบ่อคักเห็นนิ้วในบ่อนี่สิคักตายจังในกับเพื่อน
มัดละสองบาท
ให้รีบเอารีบไป ไปเอาดีว่ะ
ดำนากันสามคนพี่น้อง
ว่าเจ้า
สิแล้วแล้วเหลืออีกสี่ให้ก็แล้วล่ะค่ะ
เขาบาปนะ
ลุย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 
อายบ้านอาย
จะได้พักผ่อนละค่ะ
ว้าแม่เขา หมอนผมหมอนหมุน เขาก็ว่าเขาก็ว่าเขาว่า ใครสิเอาให้วะ เนี่ยว่า บ่มีหมอนหมุน เจ้ามูลเบิดบ่ได้ตู้นะว่าแต่โพดพออายเขาน่ะอายคนว่ะ
นี่
ไปเถิดเขาก็ไป ไปก็ไว้ผูกของผูกแขนให้ แต่ว่าร้านให้ร้านร้านหมูปากน้ำ อืมแล้วนั่นเลยอัน ไปเพื่อจะเกิดใหม่บ่รู้ แต่บ้านที่เมืองก็บ่ได้เข้าใจได้ว่า บ่ได้เข้าใจแต่ก็ไปเขาก็ที่
ลำใหญ่เนาะ ลำออกไปได้ สามสี่ตัวนี่ก็พอแล้ว
เสร็จไปแล้ว แล้วให้จะสึกขึ้นนะคะ แล้วไอ้นี่ละก็เหลือสามไห่อาจจะดำเย็นนี่นะคะ ดำแมลงแล้ว เปิดได้นี่ไห่มันไปใหญ่ ต้องไห่น้อยๆสองสาม อาจจะดำเย็นนี้ให้มันเสร็จ นี่ มันก็ดำเย็นนี้สองไห่อันนี้เอาไว้ซ้ำ เอาไว้ซ้ำตะกะ ขึ้นไปกินน้ำก็มันอยู่ติดเถียงเลย จะเสร็จแล้วค่ะเหือดแตะเหือดแตะใครในอากาศดีพี่น้องมื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ดำหดเที่ยงหดบ่ายกับบ่เมื่อยคันมันครึ้มคันมันแดดอะสิตาย ทรมานทรหด ทางขึ้นเถียง เหือสัตว์ เหือสัตว์ นางเมื่อย ใส่หมวกสองสัตว์ <laughs> น้องตาไปใส่วะ พอได้ไปใส่ดอกไปดอกไอ้วนเวียนอยู่กับการดำนานี่แหละค่ะ มื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วล่ะจ้าเพอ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 สิแล้วมื้อนี้อีกสิพากันดำให้แล้วมื้อนี้อีกเพอเพอ พอดำรอบแรง ดำรอบเย็นให้มันเสร็จ พรุ่งนี้ก็จะได้พักผ่อนแล้ว เพราะมันเหลือแค่บอกกี่ไห่เอง กากบริโลกและดำมาแรงกันแล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องดำให้เสร็จวันนี้ เพราะตอนนี้ก็บอกกี่โมงเองค่ะ เพื่อสัตว์ค่อยหอน พี่น้องจ๋า มาถึงเที่ยงเราสิฝากบรรยากาศไว้สักนี้นะคะ หากินน้ำกินในก่อนค่ะ น้ำดื่มไปซื้อมาจากโรงงานแสงคำพอแหละค่ะแถวนี้น้ำดื่มหายาก โอเคครับพี่น้องสบายดีเด้อสบายดี ครึ้มแต่ฮ้อนเด้อพี่น้องฮ้อนแท้ฮ้อนว่า ฮ้อน